สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับสิพาพี่น้องมาพบมาพ้อกับเซียนนิรนาม ซึ่งเดี๋ยวนี้เซียนนิรนามเพิ่นก็เปิดเผยตัวแล้วค่ะ เปิดเผยตัวตนแล้ว เอางวดนี้ก็ไปตามเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจตัวใดเนาะค่ะ เอาตามไป ฟังนำกันค่ะว่าเซียนนิรนามเพิ่น เน้นตัวใด เพราะว่าเพิ่นถือทุกงวดเนาะค่ะ
แปดหกหกแปดกันหนึ่งแปดแปดหนึ่งกันตัวกันตัดออกสิมักคู่ใด
อืม
จังสี่นะ
อืม
เออตัวนี้ก็ เจ็ดหนึ่งหกนี่ก็เจ็ดหกหนึ่งกลับนะมันว่าขันสองตัวก็หกหนึ่งหนึ่งหกก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
เจ็ดหกหกเจ็ดตัวตัว ตัวนี้ก็ หกสามแปดนี่ก็ หกแปดสามน้ำ
อืม
นี่นั่นนี่ตัวเอาก็ ก็แปดสามสามแปดหกสามสามหกแปดหกหกแปดมันก็เป็นเรียกกู้เดียวกันมันก็บ่ได้ซื้อหลายด้วยล่ะ
โอ้
ขีดเส้นใต้นะตัวเด่นบ่
อืม อืม นี่ตัวหนึ่งขันห้ามันลอยมากขันเบิดตัวนี้บ่มามันสิมาตัวนี้
กันหกแปดสามมามาเก้าสามแปดสิมาบ่
อืม อืมขันตัวนี้บ่มามันสิมาตัวนี้
เจ็ดหนึ่งหกบ่มาสิมาสองหกหนึ่ง
เออกับคู่นี่เออคู่นี่
แปดหกหนึ่ง
ขันตัวนี้บ่มามันสิมาคู่นี่แหละ
เจ็ดหนึ่งหก เลขออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บรถบ่
โอ้ยแต่เฮ็ดแต่มือมือเจ้ามือ
เอาอันนี้คือเขียนหลายอันแถสองหกหนึ่งสองหกหนึ่งบ่แม่นสิมานี่บ่
เออ
เริ่มบ่
จักเดี๋ยว เออมันเรื่องแล้วมันเป็นตัวเดียวกันนะที่
มันสิเป็นเรียกหลายตัวเอาเอา มา อันนี้ให้ไหมนะ
ปากกามีบ่ มาบ่ปากกา
บ่
อือ
อืม
เออนวลตู้มงเอาลิ้นมา
อ่ะ
จนเขาอั้นแล้วตัวมันเป็นเลขไปท่วมเลขดังเขาอีกแล้วบ่บาดนี้
ใส่ตัวใดตัวใดมันอัน
เอ้ย
ใส่ตัวใดอัน
มันก็
ตัวใดอันแล้ว
สิบ่ซุโมนี่บ่ชุดนี้บ่เออชุดนี้บ่
ตัวใดมาแรง บ่หกแปดสาม
ชุดนี้บ่แต่ตัวนี้ก็นั่นอยู่นี่
โอ้มีแต่ตัวอันอันสิไปซื้อหยังละบาทนี่พี่น้อง
ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันซ้ำกัน
อืม
เอาให้เพิ่นปากกาแดงให้เซียนเพิ่น
เอาอันตัวใดเด่นอันนี้ให้แน่ค่ะ
อืมเว้าสู่ฟังเนี่ย
เรียนบ่ นี่
วงกลมเนี่ย
อืม
ชัดเจน
อันตัวนี้นี่กลับซื่อๆดอกที่จริงมันเฮ็ดเข้ามามันได้นั่นนี่ หก เจ็ด อ้นเจ็ดหกหนึ่ง
อืม
เจ็ดหกหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่ากลับมันซื่อๆเรื่องมันสิ กันนี่แหละ
สาม
อ๋อโอ้เด่นหมดตัวนี่
นี่แหละ ตัวนี้ร่างไว้ซื่อๆดอกตัวนี้
ตัดเล่น ตัดเล่นสองตัวด้วยเด้อว่าสั่น
นี่
โอ้
เขียนชัดเจนตัดเลขสองตัว
อืมกำกับให้อย่างดีเด้อพี่น้อง
อืม ตรงนี้มีแต่ร่างแหละแต่ว่ามาคู่ใดก็เอาไป
ค่ะ
อืมคันมากอันใดเข้าตาฝัน
อืม
ฝันตรงตรงกับเลขฝันเจ้าของเนาะค่ะก็จับเอาสามตัวนั้นแล้วก็ไปตัดสองตัว
อืมขึ้นมาคู่ใดก็เอาไปนะ เหรียญเบื้อง
อืม
แล้วก็ไปเทียบเบื้องว่ามันสิเข้าบ่
อืม
แต่ว่าก็บ่ ใครพลาดนี่แหละว่า
ไปเทียบเบิ่งครับ
อืมขันจับถือตัวมันก็คู่มันก็ปั๊บล้วนเนี่ย
แต่ว่าคันผู้ใดทุนหลายก็สิได้เนาะค่ะคันผู้ทุนหน่อยก็อยู่ที่ดวงน้ำละเนาะ
นี่ที่ดวงจับถือ
ฝันดีบ่บัดนี่ถามความฝันที่บัดนี่
อืม
เอาฝันมาประกอบนำ
บ่ฝัน บ่ฝันจักเทีย
บ่ฝันติ
อืม
ถือเลขกับบ่ฝันบ่
บ่ฝันจักเทีย
ถือเป็นแสนกับบ่ฝัน
ถือเป็นแสนกับบ่ฝันน่ะ
ก็คือฝันเพราะว่ามันเป็นเรียกเฮ็ดเอาเด้
เออ อืม
มันเป็นเลขคำนวณ
เอาเป็นเลขแค่เดาก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาสิได้เงินนี่ไหม
เรียกเฮ็ดเอา บ่ฝันเด้ อืม
เฮาซื้อเฮาซื้อแล้วเฮาบ่ฝันเลย
บ่ฝันเด้
อืม
อืมคันถือก็คือถือไปเลย
เคยถือ เคยถือเป็นแสนแสนเราก็บ่ฝันดีว่า
ได้นั่นได้นี่เนาะ
ได้ยามนั่นได้นี่จักเม็ด
นั่นบ่เคยฝัน
อืม
เขาคือเขาปึ๊บไปรวด
อืม
หลายเที่ยแล้วเด้
อืมถือคือถือไปเลย
อืม
ก็พ่อเฮาได้อัน เออเล่นมีตัวนักตัวเบาพ่อเฮาได้เติมในแม่เนาะขันฝันเนาะ
อืม
แต่ว่าเจ้าของซื้อไว้ไปบาทเนี่ย
ได้ยิน
ซื้อแล้วซื้อหมดแล้ว
ซื้อหมดแล้ว
เราซื้อไว้หมดแล้ว
ซื้อไว้หมดแล้ว
โอ้ อัดไว้ตัวละเท่าไหร่ล่ะ
แสนกว่านี่แหละ
อ๋อคันถือ
เออเดี๋ยวในผู้เสี้ยนเฮ็ดนี่
สองคูณ
ไป
นี่สองคูณ
แปดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกหนึ่งเนาะ
หนึ่งหก เจ็ด
อืม
ที่จริง
หกหนึ่งอันละเราเขียน
อืม ช่วงนี้ก็ล่องมาตัวละสี่หมื่น นี่แหละทุ่ม
อืม เล่นแต่สามตัวบ่ตัดเล่นบ่
เหรียญแต่สามตัวว่าเหลือเหรียญแต่สามตัวเนาะ
เพราะว่าเคยเฮ็ดเข่าสามตัวได้เนาะ
อืม
มันค่อยได้หลายย่ามใด
ยามใดยังได้คุ้มตัว
งวดใดก็ได้แสนกว่าเก็ดอีหยังก็
งวดเจ็ดห้าศูนย์
เก็ดห้าศูนย์เข้าตรงๆเลยบ่ได้กลับบ่ได้หกประตูหยังเลย แม่นบ่
ก็ ก็เฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดก็ซื้อสี่ประตูห้าประตูย่นละมันเข้ามาเตรียมแต่ว่าแต่ว่ามันเอาเฮ็ดมามันเข้าตรง
อืม ส่วนมากมันจะเข้าตัวตรงแต่ว่าก็อย่าประมาทเนาะ
อืม เพื่อประมาทนะมันว่า
ค่ะอย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อตัดเลนล่องเบิงหกประตูไปโลด
งวดตรงนึงมัน หามาซื่อๆตัว หาว่ามานั่นก็แสนอีกคือเก่าเนี่ย
อืม
<laughs>
มันมาถือลักแล้ว
อืม
สี่มาแล้วที
สี่เจ็ด เก้าเนาะ มันไปออกล่างล่างออกบนบนออกล่างนี่หั่น
อืม
มันก็เลยบ่ได้
ไปยัง ไปยัง
โอ้ยยุ่งหลายเด้อ ทำ
เอา เกี่ยวเขาแล้ววะติ
เกี่ยวเลยเด้อหน้าถ้ำ
มาลูกเล่นสายบัว
น้ำบกให้บ่มันสิได้ไปเกี่ยวอีกบน
อืม ไปเกี่ยวจังไรน้ำบ่หลายบ่
รถเกี่ยวแล้วไปเกี่ยว
เอาที่รถเกี่ยวได้ติ
รถลงไปเกี่ยวบางก้อนน้ำแกงมันสิขึ้นมานะ
อืม
มักตัวใด มึงเจ้าไปหลายๆหมอง
ไปละลายมองเตีย
ส่งคือเตี้ย
เก้าสามแปด
ซื้อไว้แล้วนะ
เตี้ย
<laughs>
นี่แหละคันมัน
แต่ว่าก็ซื้อไว้หกประตู
นี่แหละมันสิมาคัน
แปดเก้าสามแปดสาม
คันซุ่มนี่บ่มาคันซุ่มนี่บ่มามันสิเลี้ยงตัวนี้เลยนี่
อ
อ
คู่นี้เลยนี่
ืม
ืม
คันมันสิมาคู่นี้เลย
จ้ะ
ก็มักตัวเขาซื้อ
คันผู้นี้มันสิบอกมาเป็นตัวร่างเลยจังซี่นะ
มันก็ต้องมักตัวเขาซื้อแล้ว
อืม
เออ
นะมันค่อยสิได้เงิน
อืม
บ่มักเหรอวะ
เก้าสามแปด
อืมว่าตัวได้ได้หมดนั่นกันมีอยู่นั่น
โอ้ ขนอกอยังได้เนียน้
โอ
อืมแต่ว่ามันถือตัวนักมันบ่ทนละ
อืม
คันสามสามตัวทั้งเทิงเลี้ยงกันนั่นสินัก
เนี่ยซุ่มนั้นซุ่มนั้นได้แสนหมด
ซึ่งนั่นสิรักแสนกัน
อืม
เออซุ่มนี้รักแสนนี่
ลงมากก็สิรักหมื่น
อืมซุ่มนี้รักแสนนี่
ค่ะ
ซุ่มนี้รักหมื่นนี่
อืม
ได้หมื่น
คันบ่มาหกแปดสามมันก็สิมาเก้า สามแปดเก้าแปดสามนี่เนาะเพราะว่าหกกับเก้านะคะ
สามแปดอืมอืมชุดนี้คู่นี้
อืม
สังเกตเบิ่ง
หันหัวหกหัวเก้า เอาเอาพี่น้องมักตัวใดก็ เมื่อนี้ก็ได้มาตามให้แล้วเซียนรุ่นเพิ่นถามหาหลายอยู่ เพราะว่าเลขเพิ่นเข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถูกว่าซั่น
เอาไปซื้อเบิ้ง
แต่
ค่ะ
ส่วนมากเราสิเล่นสามตัวเพราะว่าเลขของเราสูตรของเราเป็น
สามตัว เข้าสามตัว
เข่าสามตัว สองตัวกับเข่าแต่ละว่ามันได้หน่อย
ตัดเล่นสองตัวด้วยคันตัดเล่นสองตัวกับสี่หกหนึ่งแปดสาม
แปดหนึ่งแปดหก
แปดหนึ่งเจ็ดเก้า
อืมจับออกมาเบิ้งกันตัวมันสิมีจักตัวเรียกก็เรียกเอาแบบ
สองแปด สามแปดสามเก้า
แล้วก็เรียกเอามาตัวใด
แปดหนึ่งสองเจ็ดนี่แหละเอาไทยอยู่ในสามตัวนี่เนาะ
แล้วป่าไปสมมาไกลรถเพิ่นน่ะนะ ว่าไปไกลๆ
หมู่อ่านวันปล่อยจะวันที่สาม
บ่มาเอาแต่ตองวดเลย
อ๋อมา
หมู่เจ้ามาเมื่อน
ฮะ
เลี้ยงยังหมู่เจ้ามายังเลี้ยงยังมื้อเช้าเพิ่นก็มาเลย
บ่
อ๋อเพิ่นก็เพิ่นก็ได้
อืม
เอา
ล่องตองมัดแล้ว
อืมเพิ่นลงแต่
เอา
วันหมู่เอาเรียกคือไปท่วมกันหลายแต่เนาะบาดว่า
เอาก็ซื้อว่าสั้นเฮ้ามาย่ำเนาะ
เอามาย้ำโค้งสุดท้ายเปลี่ยนแปลงหยังบ่เลขนี่
ก็
บ่นี่ล่ะ
กับใบเก้านี่ล่ะเตี้ย
อืม
บ่บ่เปลี่ยนแปลงเลย
ว่ามีแต่เน้นให้เท่านั้นแหละ
นี่แต่สิเน้นว่าสิเอาตัวไหนเตี้ย
อืม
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 ก็คือเก่าหั่นนะมีเน้นมีล้วน
มันสิเน้นหมดกะผู้เพิ่นเน้นงบหน่อย
เน้นเหมือนผู้มีเงินก็เน้นเอารถ
อืม
ได้แท้งวดนี้
ได้แท้รับประกันเอามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่มั่นใจบ่
ได้แค่
มันใจอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก
โอ
คิดว่ามันสิเข้าอยู่
้ ค่ะ
อืมแต่ว่ามันสิเข้าตรงคือสิเข้าตดในหันละ
อืม
มันต้องเข้าอยู่ในคูซุมนี้ละ
อยู่
มันต้อง
ค่ะมัน
ในนี่ล่ะมันต้องเข้า
เข้าแต่ว่ามันสิเข้าตรงตรงตรงว่านะ
อ่าเพราะว่ามั่นใจแล้วเด้
ค่ะ มันสิเข้าตรงเพราะมันสิเข้าโตดเนาะ
เออมันสิเข้าตรงมันสิเข้าเป็นตัวตดนะคันเฮา
คันเข้า
อืม
ซื้อหกประตูมันก็ตรงแล้ว
ตรง ค่ะ
อืม
แมนค่ะ กันเข้าตรงนี่เฮาก็ได้เฮ่
เออ
แต่ว่ามั่นใจว่าอยู่ในนี้ชัวร์ๆล่ะ
อยู่ในนี่ละ
อืม เอาเซียนผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นมั่นใจเพราะว่าเพิ่นคัด
กันอยากได้ตรงๆก็ซื้อหกประตูไว้
เพิ่นก็เฮ็ดเสื้อ
อืม
เลยฮะนะ
เออเพิ่นที่จริงเพิ่นเฮ็ดเสื้อมาขอที่แรกเราก็บ่อยากกันให้เราย่านว่าคานคันบ่ถือสิมาด่าเรา
อืม
อืมอย่ามาด่ากันเนี่ย
<laughs> อย่าด่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้บอกซื้อเนาะ
<laughs> มาถามกับเว้าสู่ฟัง
ซื้อเอง
ค่ะ
เออ
เพราะว่าเราซื้อเอง
เอาเป็นแนวทาง ค่ะ เราเฮ็ดซื้ออยู่แล้วปกติเราก็ซื้อ ทุกงวดอยู่แล้วหวยนะแต่ว่าก็เป็นหวย เฮ็ดเอง เนาะ
ทำเองซื้อเอง จ่ายเองรับเงินเอง
จ่ายเองบ้างอืม
อืม
เออเนาะค่ะเป็น
กันมากอยากเรียนน้ำก็เรียนนั่นตัว
ค่ะ
เอาลูกเอา
แต่ว่าแต่ว่าบ้านหลังนี้เนาะค่ะก็คือว่าล่ะเพิ่นถูกเลข ดีถูกเลขดู
ถูกทุกงวด
ได้ได้ยินได้ยินป่าแล้วอั่นมักตัวใดไป
เอา อืม
ที่เดียวบ่
จ้า
อืม
มันอีหยังบ่เรียกมัน
ตัวใดตัวใดเพิ่นบ่อยู่
อยู่คือได้ยินมันว่าสิบห้าไปจังซี่ล่ะ
บ่
อืม
ส่งได้ยินว่าเรามาสิบห้าติ
อืม
นี่ผู้อ้ายผู้อ้ายเป็น
มักสิบห้าผู้นี้มักสิบหกวัน
อืม
อ๋อแต้ม
สิบหกสิบเจ็ดนี่ละตัวมากนะ
ค่ะ
ที่เอาลวดแต่สองตัวก็ตัดเรียนหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนั่นน่ะ ก็นั่นว่า แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหกหกแปดนี่ละนั่นละคู่เน้นมัน สี่ห้าหกหางเท่านั้นละ
แปดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหกหนึ่งนี่เนาะค่ะ
อืม
ตัวเน้นตัวนัก อ๋อนี่นะคะ เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ
อ่ะได้แล้วได้แล้วได้ตัวเลขไป ลองลงทุนไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เทียบเบิ้งห้ามันเข้ากันบ่อยากเรียนหลายก็เรียนสองคู่หันเพราะหรือสาม
อืม
แปดหก
คู่เทิงๆนั่นน่ะ
อ
อ๋อคันื
ม
คันว่างบหน่อยก็ให้สามคู่ทั้งเครื่องนี่ได้อค่ะ
เอาสี่คู่ก็ได้กันพลาด
หนึ่งสองสาม อันใดค่ะ
สี่คู่หาคู่นี่ละตวดเอาตัว
โอ้อันที่วงกลม
เออ
อืม
อยู่วงกลม
แต่ว่างบหน่อยเพิ่นว่าให้โตดว่าสั่น
อืมวงกลมหันก็ตวดเอาตัว
คู่เด่นคู่เด่น
อืม
เพิ่นจับตัวเด่นออกมาถ้าว่าทุนหน่อยงบหน่อยก็เอา
ตวดเอา
ต้นเอา
อืมนี่
ถ้าเฮาเล่นหกประตูมันฝันสิลงทุนหลายเต
ลงทุนหลายแต่ว่ามีสิทธิ์ได้ตรงๆ
เอาเอาตัวโตดมาเต็งนี่แฮง
มันก็ซื้อตัวเดียวนะอันว่า
บ่
มันก็ซื้อตัวเดียวแล้วก็ตวดเอาล้วนเด้
อืมอืม เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง ถ่ายคลิป สำหรับถ่ายคลิปนี่นะคะตัวเด่น วงกลมเด้อค่ะเด้อเซียนรุ่นเพิ่นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์งวดนี่ให้ว่าเพิ่นจัดไว้แล้วจัดหนักแล้วตัวละแสน ตัว
ตัวแปดหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะคะ
อืมซุ่มขีดเขียนใต้ไว้มันเป็นตัวร่องตัวรับได้เป็นออกมาทั้งนี้ก็ได้หมื่นนี่ละ
สิได้หลักหมื่น
ค่ะได้หลักหมื่น
หมื่นเท่านั้น
ส่วนแปดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หกแปดสามนี่ เพิ่นเล่นไว้ตัวละแสนเด้อค่ะเด้อตัวละแสนนี่ก็บ่ได้หมายความว่าลงทุนแสนรายรับ
อืม
เนาะ ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิว่าเล่นตัวละแสนโห คือรายรับ
เป็นล้านก็เดียว
ค่ะรายรับถ้าออกมาก็คือได้รับแสน เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขเซียนรุ่นเพิ่นกระเด็นมาให้สามตัวสองตัวตัดเล่นด้วยนะครับว่าสั้นค่ะ
ด้วยเด้อ
ค่ะ
เอาเขียนออกกำกับ
ค่ะอันนี้ก็นะครับ แท่นตัวเพิ่นซื่อๆดอก เพิ่นเป็นผู้ใช้ผู้เฮ็ดสูตรของเพิ่น
ก็ขับไปเกียร์ดิ
ค่ะ
เอาเอาค่ะขอบคุณเซียนเนาะค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางให้ใน
เออไปติดตาม
อ่า
งวดวันที่
เบิ่ง
ค่ะ
สิบหกกันยายน
ติดตามเบิ่งมันออกว่ามันว่าเขากับว่าติดตามมันตัว
ค่ะ
งวดหน้าก็บ่ต้องตามก็ได้เนาะ
จ้า
เออ
มักก็เอาบ่มักก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อเงินอยู่ในกระเป๋าเฮาเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อ มักก็จังค่อยซื้อเลือกเอาก็ได้ ตัวใดถูกใจตรงใจ
อ่าว่าตามมันสิเขาปั๊บเลย <laughs> ว่าตามว่าหลุดก่อน
ปัจจุบันโอ้ยเสียดายเด้เตี้ย
เออ เอาขอบคุณเซียนหลาย ๆ เด้อขอบคุณหลาย ๆ ขอให้โชคดี
อย่าไปลงทุนหลายตัวก็
สุข